เนี่ยเป็นวันพืชมงคลก็เลยพาลูกชายสุดหล่อมาเล่นน้ำก็เลยจะให้แนวทางหวยไปเลย เพราะมันเป็นวันดีมันเป็นวันพืชมงคล ถ้าคนไหนนะชอบ2ก็จะให้21 29 25และ27แต่ถ้าคนไหนชอบ9ก็จะให้91 93 95 96เพื่อเป็นแนวทางรัฐบาลให้ทุกคนโชคดีทุกคนเลยนะ โอเค
สุดยอดเลยเตีย
ค่ะ สรุปวันนี้วันพืชมงคลแก่นศักดิ์จะให้แนวทางรัฐบาลไปก่อนนะคะ งวดนี้วันที่ 16 พฤษภาคม เลขเด็ดของแก่นศักดิ์คือ เด่น 2กับเด่น 9 นะ ส่วนแนวทางจับคู่แก่นศักดิ์บอกไว้ต้นคลิปแล้วนะคะ เพราะยังไงก็ช่วยกดแชร์ กดหัวใจ กดบันทึกคลิปนี้ไว้ ส่วนใครที่เลื่อนผ่านมาเจออย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยนะคะ